สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ออกจากหาปลาเฮาก็ขึ้นโคกจ้าพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดจ้า อากาศหนาวๆ จ้าพี่น้อง พ้อเห็ดไข่พี่น้อง นั่นจ้า พ้อเห็ดไข่ เอ้า อุ้ย อิหยังอะ อึบ โอ้ย กิ้งกือ ตื่นกิ้งกือ มึงดูพี่น้อง เอา ใหม่ๆ งามๆ อยู่จ้า ก่อน โอ้ สิได้กินอยู่ละวะนี่พี่น้องจ๋า สิได้ป่นบ่ สามดอกก็พอป่นเด้อ ลักษณะนี่ ไปหาเลาะเบิ่งอีกจ้า เห็นทางอื่นเขาเก็บเห็ดกัน ก็อดที่สิเข้าป่าบ่ได้จ้าพี่น้อง ไป ไปหาอีกจ้า ทุกคนจ้า ตอนนี้ก็ย่างจนว่าล้าแล้ว ยังบ่พ้อเด้อจ้าพี่น้องนะคะ แต่ว่าหั่นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีจ้า เพราะว่าฝนตกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกมาแล้ว อากาศหนาวแล้วนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้ก็เห็ดก็สิเริ่มออกระบาดในรอบนี้จ้ะ เห็ดก็สิเริ่มออกแบบว่า เดือนพฤษภาเนี่ยเห็ดก็สิออกก่อนอีกรอบนึงจ้ะนะคะ ทุกคน จะมีเห็ดปวกใหญ่ แล้วก็จะมีเห็ดไข่ เห็ดนาแล เห็ดน้ำหมาก เห็ดดินนี่อย่างนี้ละออกก่อนรุ่นหนึ่งจ้ะทุกคนนะคะ แล้วมันก็จะทิ้งช่วงไว้อีก แล้วก็จะออกมาอีกจังซี่นะจ้ะทุกคนนะคะ นี่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี <laughs> นี่ ดอกเดียวเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง คนหากินหาอยากก็ธรรมดาแหละจ้ะ ต้องขยันเที่ยวป่านะคะ ต้องขยันเที่ยวป่า ต้องขยันเลาะ ขยันเบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็นทางอื่นเขาเก็บ เฮาก็เลาะคือกัน หาลางเทื่อพ้อเนาะจ้ะเนาะ น้องสาวพี่หนูย่างไปไกลๆ พี่หนูบ่ไปนำ เห็ดมันบ่ทันได้เกิด พี่หนูก็เลยบ่ทันไป พี่หนูก็เลยเลาะเล่นอยู่แถวนี้จ้ะ พาน้องเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า มื้อนี้ได้เห็ดบ่ได้เห็ดกะอย่าว่ากันเด้อจ้ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเฮามาสำรวจป่าเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ว่ามันออกหรือยังเนาะจ้ะ เฮาก็เลยมาเบิ่ง กะบังเอิญพี่หนูก็เดินโชคดีไปเจอซะดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ให้ได้ฮู้ว่าเห็ดมันกะกำลังเริ่มมาแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะนะคะ นี่ จริงๆ แล้วก็มาเลาะเบิ่งทั้งเห็ดปวกจ้ะ แต่บ่ทันเห็นนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ปีที่แล้วเกิดแล้วจ้ะ มื้อนี้นะ มื้อนี้นะคะ เกิดแล้ว อันปีนี้บ่ทันเกิดจ้ะ คลองไผ่ น้ำคลองไผ่จ้ะ ลมแฮง คลื่นแฮงจ้ะพี่น้อง พุ้น แนมไปก็เห็นพุ้น ทะลุไปพุ้น แม่นหมดจ้ะทุกคนนะคะ ไปหาปลาก็ไปทางพี้จ้ะ พี้ ไปทางพี้นะคะ ทุกคน ไปจ้ะ เห็นอีหยังอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิพ้ออีหยังอีกบ่ในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งอีก ถ่าน้องอยู่แถวๆ นี้จ้ะ ทุกคนจ้ะ หลังจากย่างมาก็ตั้งไกลแล้วล่ะจ้ะ ย่างมายืนหยุดอยู่ตรงเห็ดผึ้ง เอ้ย เห็ดไข่เขียวเกิดหลายๆ นะจ้ะทุกคน ก็ยังบ่เกิดจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ ยังบ่ปรากฏเห็น คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำให้เห็นความอุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดมันสิเกิดนำมันต้นไม้ต้นจิกต้นหยังนี่จ้ะ นี่ต้นแบบนี้จ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยแถวนี้มันเคยเกิดหลาย ก็ยังบ่เห็นดอกจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ ยังบ่เห็น ก็สิชวนกันกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ถือเป็นคลิปวิดีโอพามาชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดว่าเกิดหรือบ่เกิด มาชมป่าเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ความอุดมสมบูรณ์จ้ะ บ่ทันได้เห็นเห็ดดอกจ้ะ ก็สิชวนกันกลับแล้วล่ะจ้ะ ว่าบ่มีเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็มาเบิ่งป่า มาซอมเบิ่งเห็ดซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาบ่เห็นเฮาก็กลับบ้านไปพักผ่อนเนาะจ้ะ รอแดดออกสิลงไปยกยออีกเนาะจ้ะทุกคนจ๋านะคะ โอ้ น้องสาวพี่หนูก็ได้ ถ้าเฮาบ่เห็นเฮาก็กลับบ้านเถอะปะ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ป่านี่คนก็มาหากินบ่เซาคือกันเด้อจ้ะทุกคนจ๋านะคะ แหย่ไข่มดแดงก็แม่น ไต่แมงจีนูนก็แม่น เก็บเห็ดก็แม่น หาปลาก็แม่นเด้อจ้ะ ป่านี่ก็ได้ อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ต้นไหลนะคะ ทุกคน ธรรมชาติบ้านพี่หนู ไปจ้าทุกคน เฮาบ่เห็นเห็ดแล้วเฮาก็กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตทักทายกันสั้นๆ ขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องนะคะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะจ้ะเนาะ สิพาไปเฮ็ดหยัง สิพาไปจอบเบิ่งหยัง หาปลาหรือหาเห็ดก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า ไปบ้านก่อนจ้ะพุ้น น้องสาวพี่หนูอยู่พุ้นจ้ะพุ้น <sighs> ไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า